คาวหวานสำราญใจนะครับบอกได้เลยว่าเห็นอาจารย์เมย์แล้วก็เท็ดดี้แบบนี้ต้องมีของอร่อยมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้หม่อมมี่มีเมนูอะไรครับ
อ๋อมามี่เค้กค่ะ
อู้เค้กอะไรครับได้ข่าวว่าสีม่วงๆไม่ธรรมดา
ค่ะสีม่วงค่ะ PURPLE SWEET POTATO ค่ะ
อ๋อเป็นเค้กมันม่วงนั่นเองนะครับ
ค่ะ Tenga with boiled frosting
ก็คือเป็นหน้า frosting แบบอร่อยๆเลย
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำในส่วนของตัวเค้กก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคเนื้อเค้กนี่คือเป็นแบบไหนครับแบบนี้
เป็นชิฟฟ่อนค่ะดีๆ
ชิฟฟ่อนเบาๆเลยถ้าเป็นชิฟฟ่อนนะครับเราก็ต้องมีแบบทั้งส่วนผสมไข่แดงแล้วก็ส่วนผสมไข่ขาวเนาะ
ค่ะ ค่ะไข่ขาวใช่
เราจะทำส่วนของไข่แดงก่อน
เอาส่วนที่ ไข่แดงก่อน
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมในการทำเค้กอร่อยๆนะครับก็คือไขมันคุณภาพดีนะครับวันนี้นะครับเราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่อัมพวากะทิ 100% นะครับ ดูนะฮะสีเขาเหมือนโอ้โหกะทิคั้นสดเลยนะครับขาวข้นหอมมากๆเลยมันม่วงกับกะทิเข้ากัน
ค่ะ
จากนั้นนะครับเราจะมีไข่แดงแบบนี้เลยนะครับ5ฟอง จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ
โอเค ช่วงที่เราคนอยู่ใช่ไหม เราก็เอาไข่ขาวใส่ลงไปอ่างเครื่องตีนะ แล้วก็ครีมออฟทาท่า
ครับผม
ใส่เข้าไปก่อน
จากนั้นนะครับเราจะใช้มิตรผลน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะครับคัดสรรคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ 100% ครับ
นี่
อันนี้เราใช้100 กรัมนะครับเพื่อที่จะมาตีส่วนผสมไข่ขาวก่อนเนาะ
โอเค
เอาละครับแล้วก็เมื่อกี้ส่วนผสมไข่แดง
แล้วก็ ค่ะ
ของเรานะครับก็จะต้องมีน้ำตาลทรายอีก100 กรัมเหมือนกันนะครับเพื่อให้เขามีความหวานความอร่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เค้กของเราจะนุ่มอร่อยสุดๆเลยนะฮะด้วยแป้งเค้กตราลิบบิ้นนะครับสีชมพูแบบนี้มีโลโก้ TFM นะครับ เนื้อเค้กชิฟฟ่อนของเราเบาละเอียดเนียนนุ่มแน่นอนครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวช่วยนะครับจะมีทั้งสีมีความหอมแล้วก็ความอร่อยเป็นผงมันม่วงนะครับ และตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับผงฟูนะครับ และสุดท้ายนะครับวานิลาชนิดผงครับ
คนให้เข้ากันนะ โอเคเข้ากันแล้วนะ
คุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนผสมไข่แดงของเรานะฮะเมื่อกี้อาจารย์เมย์ผสมจนเนียนแบบนี้นะครับเราพักทิ้งไว้ก่อนนะครับอาจารย์เมย์จะมาตีส่วนไข่ขาวเมื่อกี้ใส่ไข่ขาวลงไปแล้ว cream of tartar แล้วนะครับตวงน้ำตาลเรียบร้อยเอาได้เลย
ค่ะ ก็ครีมทาท่า ใช่ สูงสุดนะ30 วิ โอเคพอส่วนผสมฟอดๆแล้วนะใส่น้ำตาลลงไป ตีถึงเขาตั้งยอดประมาณ1 นาทีครึ่ง
เอาละครับส่วนผสมไข่ขาวของเรานะครับตีจนฟูและตั้งยอดแบบนี้ เอาละครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราใส่ไข่ขาวที่ตีไว้ครึ่งหนึ่งลงไปก่อนนะฮะ แต่สูตรนี้มันดูหนืดมากเลยนะตอนแรก
ค่ะ โอเคเจดี้ใส่ลงไปหมดเลย เท็ดดี้เรามีมันม่วง
ครับ
อยู่ที่ชามนี้นะคะ
ให้ผมทำอะไรครับอาจารย์
ถาด15 คูณ 11 คูณ
ครับ
1 ทาเนยปูกระดาษ
ทาเนยขาวรองกระดาษเนยขาว
แบ่งเป็น2ถาดโรยลงไป
โรยมันม่วงต้มสุกหั่นเต๋าลงไป
ใช่ โอเคเท่ากันแล้วใช่ไหม
คิดว่า เทลงเลยนะฮะ
ค่ะ
เราโรยตัวมันม่วงนะครับที่ต้มสุกลงไปที่ก้นถาดก่อนนะครับก้นพิมพ์เนาะจากนั้นก็ส่วนผสมแป้งเค้กนะครับที่อาจารย์มีผสมนะฮะตักลงไปจากนั้นก็ค่อยๆเกลี่ยนะครับให้เข้ามุมนะแล้วก็เดี๋ยวจะปาดให้เรียบอีกทีหนึ่งอันนี้เราอบยังไงครับอาจารย์เมย์
ค่ะ ไฟ 180 องศาเซลเซียสประมาณ 7-8 นาที โอเค
โอเคไฟ 180 องศาเซลเซียสนะครับคุณผู้ชมประมาณ 7-8 นาที เอาละครับเค้กอันนี้ของเราอบสุกแล้วนะฮะนำออกจากพิมพ์เราต้องเป็นแบบเสิร์ฟแบบวงกลมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ วงกลมค่ะ
อ๋อ
ประมาณ7 นิ้วนะคะ
โอ้แต่เนื้อเค้กที่มีเนื้อมันม่วงอยู่ในนี้น่ากินมากเลย เอาละครับตัวเค้กของเราเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้จะมาทำในส่วนของตัวครีมนะฮะวันนี้เป็น
ครีม
frosting เลยนะครับแน่นอนนะครับพูดถึงความหวานความอร่อยนะฮะคุณผู้ชมขาดไม่ได้จริงๆนะครับกับมิตรผลน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะครับคัดสรรคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ
ค่ะ
100% ครับเราใช้ประมาณ250 กรัมนะครับ
ค่ะ
จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ
โอเคตั้งไฟนะประมาณ5 นาที โอเคส่วนผสมที่เหลือเราจะมีอะไรนะ มีไข่ขาว เสร็จแล้ว cream of tartar เราเห็นน้ำเชื่อมนี้หนึบๆแล้วนะเราก็สามารถตีไข่ขาวได้แล้ว ประมาณ1 นาที เวลาตีถึงเขาเริ่มตั้งนะ เราก็ใส่ผงมันม่วงลงไป
ผ่านไปประมาณ1 นาทีนะครับคุณผู้ชม
อันนี้น้ำเชื่อมนี้ได้แล้วนะ
น้ำเชื่อมได้แล้วนะครับปิดไฟ แล้วก็เทลงไปเลย โอ้
ตีถึงเขาเย็นค่ะ
จากม่วงนี่เป็นน้ำเงินนะ
เราเติมสีลงไปนิดนึงนะคะ
เป็นสีผสมอาหารนะครับสีชมพูเพื่อสีสันที่สวยงาม
ค่ะ ตั้งไหม
ตั้ง
โอเคนะ
เป็น frosting ที่แบบหนึบหนับนะดูแบบเนื้อดีอ่ะ เฮ้ยไม่ได้
นิดนึงไหม
เอ้ย เป็น homemade นะฮะ
ค่ะ
เอาละครับหลังจากตัดครีมเรียบร้อยนะฮะตกแต่งด้วยดอกไม้ไอซิ่งเนาะ โอ้ heart shape อ่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะฮะกับเมนูของอาจารย์เมย์วันนี้นะครับ PURPLE SWEET POTATO Cake นะครับ with boiled frosting นะฮะ
แต่ boiled frosting ตัวนี้คือสูตรโบราณ
โบราณมาก
ใช่แต่เวลากินเข้าไปเสร็จแล้ว
วัยรุ่นขึ้นมาทันทีเลย
happy
เป็นสูตรร่วมสมัย contemporary ก็เป็นสูตรเด็ดสูตรอร่อยจากอาจารย์เมย์นะครับคุณผู้ชมฝากไว้นะครับกับเมนูเค้กมันม่วงนะครับกับ
<laughs> ใช่
frosting อร่อยๆครับ ความอร่อยแบบนี้นะครับความสนุกแบบนี้คุณผู้ชมติดตามชมกันได้นะครับที่รายการคาวหวานสำราญใจทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23 ค่ะ
หรือคุณผู้ชมดูอยู่วันนี้นะครับจดสูตรไม่ทันนะครับหรืออยากจะไปดูสูตรอื่นๆย้อนหลังนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีหมื่นกว่าสูตรเลยเข้าไปดูกันได้นะครับที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food นะครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับคาวหวานสำราญใจหมดเวลาลงไปแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นเมนูไก่ทอดซอสสับปะรดกับมันกุ้งเสวยค่ะ
วันนี้นี่ได้ข่าวมาว่าแบบโหเป็นแบบขนมสดชื่นมาก
ใช่
แบบเด้งดึงกำลังดีเลยนะครับ ชื่อเมนูว่าอะไรครับจันเม
แคนตาลูปพุดดิ้งค่ะ